สวัสดีทุกท่านด้วยค่ะพี่วันมาแล้วนะคะสวัสดีค่ะเมื่อวานแตกเม็ดเดียวเดิมเมื่อวานนะคะเมื่อวานแตกเม็ดเดียวนะคะทุกคน เมื่อวานแตกเม็ดเดียวเจ็ดสามค่ะ สักครู่ค่ะเดี๋ยวขอทำเดี๋ยวขอทำสายด่วนก่อนใครเข้ามาแล้วทำตามหน้าที่ของตัวเองได้เลยนะคะ ทำสายด่วนก่อนวันนี้ฟันอะไรดี เดียว ใครเข้ามาแล้วกดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีห้าร้อยท่านค่ะ
วันไหนแบบเบิ้ล บนล่าง สามกับเจ็ดเจ็ด
ทำไม
เมื่อวาน อ่าปกติ
เมื่อวานเบิ้ลเมื่อวานเบิ้ลวันนี้ติดเบิ้ลไว้สักนิดหนึ่งนะคะวันนี้ติดเบิ้ลไว้สักนิดหนึ่งเด้อ สวัสดีคุณแม่ค่ะมา พร้อมแล้วค่ะ วันนี้นะคะทุกคนค่ะสวัสดีห้าร้อยท่านค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีท่านด้วยค่ะสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์หนึ่งแชร์เลยนะฝากกดแชร์หนึ่งแชร์รัวกดไลค์ถูกใจหัวใจหน้าวาวขึ้นมาได้เลยค่ะ
มาลิสมมาลามาลาย ถ้าไหวสกาวันทนัง องค์เจ้าปู่เสด็จปู่ศรีสุโธ มหาราชนาโคผู้ยิ่งใหญ่ ก้องเกลียไกลพยศลือสา ปวงประชานอบน้อมสดุดี พระเมตตาทรงธรรมประกาศสอนแผ่ขจรคุณธรรมบารมี ปัตตภีแผ่นพื้นจดจำพระสอนธรรมสาวกศาสดา ตั้งพระทัยรักษาศาสนา
คุณแม่ขา
มีศรัทธามั่นคงองค์พระพุทธบริสุทธิ์ทรงศีลเลื่อมใส
สวัสดีหกร้อยท่านค่ะ
หลีกหนีไกลหนทางสู่อบาย องค์เจ้าปู่ศรีสุโธยอดแห่งปราชญ์งามวิลาสคำทรงกรพญา
วันนี้นะคะสายด่วนของเราเด่นสองกับสามใครชอบสองพิมพ์สองใครชอบสามพิมพ์สามค่ะ
เพื่อนโลกาเทียมทันเทียบสอง ฟังทำนองไพเราะสนอธรรม
ใครชอบสองพิมพ์สองเลยใครชอบสามพิมพ์สามได้เลยค่ะคุณแม่ อ่าสวัสดีห้าร้อยห้าสิบห้าท่านค่ะสวัสดีค่ะฝากแชร์หนึ่งแชร์เด้อฝากแชร์หนึ่งแชร์นะคะ วันวันนี้ใครชอบสองพิมพ์สองเลยใครชอบสามพิมพ์สามค่ะ
สาธุสาธุขอบูชา สาธุทวงมาลาทรงกลิ่นหวนไว้ที่ควรประดิษฐ์ถวายพระพรชัยขอพระองค์ประทานโรคาราคีกิเลสมารอันตรพานอันตรธานให้เสื่อมสูญ
น้ำพุร้อนธรรมชาติอะไรนะ คุณแม่ใครชอบสองพิมพ์สองใครชอบสามพิมพ์สามเลยวันนี้คนดูน้อยมาก
พระเดชคุณพระจันทร์โปรยภัย
นะคะเพราะวันนี้ฝนตกอากาศดีนะคะเพราะฉะนั้นก็
สุขสดใส สวัสดีมีมงคล
ง่วงเหงาหาวนอนกันนะแม่เนาะ
สุขสดใสด้วยอำนาจบุญบันดล
ง่วงเหงาหาวนอนจ้า มา วันนี้ใครชอบสองพิมพ์สองใครชอบสามพิมพ์สามเลยจ้ะ เสียงฝนตกใช่ค่ะคุณแม่ฝนตกค่ะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีแม่แม่ทุกท่านด้วยค่ะ สักครู่ค่ะ ใครชอบสองพิมพ์สองใครชอบสามพิมพ์สามได้เลยค่ะสวัสดีหกร้อยห้าสิบท่านค่ะนะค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 ะ ฮัดเชยฮัดเชยฮัดเชยอยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉัน สวัสดีเจ็ดร้อยท่านค่ะฝากติดตามด้วยนะคะคุณแม่ฝากกดติดตามด้วยนะคะขอคนละหนึ่งแชร์แล้วรัวหัวใจขึ้นมาให้หนูหน่อยเร็ว ขอคนละหนึ่งแชร์แล้วรัวหัวใจขึ้นมาให้หนูหน่อยจ้า ขอคนละหนึ่งแชร์แล้วรัวหัวใจขึ้นมาให้หนูหน่อยค่ะทุกคน นะสวัสดีเจ็ดร้อยท่านด้วยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ่ะวันนี้นะคะ ขอฟันที่เลขสองค่ะ วันนี้ขอฟันที่เลขสองค่ะพิมพ์ขึ้นมาฟันสองค่ะพิมพ์ขึ้นมาเลยค่ะฟันสองพิมพ์คำว่าฟันสองขึ้นมาเลยวันนี้ขอฟันที่สองวิ่งรูดที่สองได้เลยสายวิ่งสายายรูดจัดไปค่ะ นะสายวิ่งสายรูดจัดไปเลยค่ะ แม่ขาฝากจิ้มลิงที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนหน่อยค่ะ ฝากจิ้มลิงที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนหน่อยค่ะคุณแม่คุณแม่สุดสวยและรวยมากทุกท่านค่ะ นะคะวันนี้ฟันที่เลขสองเลยค่ะแม่ ใครชอบวิ่งชอบรูดไปเลขสองได้เลยโอเคไหมคะโอเคไหมคะฟันสองค่ะฟันเลขสองวันนี้ฮานอยนะรวมฮานอยค่ะรวมฮานอยค่ะ รวมฮานอยนะคะฟันที่เลขสองได้เลยจ้ะฝากกดติดตามเพจน้องบอลด้วยและฝากจิ้มลิงก์ปักหมุดและกดเพิ่มเพื่อนด้วยค่ะนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะคุณแม่ขอบพระคุณมหาราณีและมหาฟันสองค่ะ นะคะใครได้ยินอะไรเดี๋ยวพิมพ์ขึ้นมานะเดี๋ยวใครได้ยินอะไรพิมพ์ขึ้นมาหาหนูนะคะ วันนี้มีสองอะไรบ้างนะคะมีสองอะไรบ้าง ฟังนะคะแม่ สองศูนย์สองหนึ่งสองสามและสองสี่ค่ะพิมพ์ขึ้นมาเลย สองศูนย์สองหนึ่งสองสามและสองสี่พิมพ์ขึ้นมาค่ะ ใครได้ยินแล้วพิมพ์ขึ้นมาด้วยค่ะคุณแม่คุณแม่มหาราณีทุกท่านค่ะ คุณแม่เศรษฐีนีทุกท่านค่ะพิมพ์ขึ้นมาด้วยนะคะวันนี้ฟันที่เลขสองนะคะ เจาะสองศูนย์สองหนึ่งสองสามและสองสี่ค่ะพิมพ์ขึ้นมาค่ะ
อ้าว ทำไมกันอ่ะ เป็นไรวะ
จอดก่อน
โอเค จอดรออย่างเงี้ย
เดี๋ยว เบอร์ใครอะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ โอ้ย โทรมาเห็นอย่างโทรมาแล้วบอกว่าบอก โทร โทรมาแล้วบอกอู้ นะคะเจ็ดร้อยท่านค่ะพิมพ์ขึ้นมานะคะถ้าเบิ้ลให้เป็นสองสองได้นะคะถ้าเบิ้ลให้เป็นสองสองได้นะคะวันนี้ระวังติดเบิ้ลไปด้วยนะแม่นะอ่ะมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสามและสองสี่นะคะอย่าเพิ่งออกไปไหนเดี๋ยวหนูให้รวมหน่อยด้วยนะคะเลขธูปนะคะเดี๋ยวหนูให้เลขธูปด้วยโอเคไหมคะแม่โอเคไหมคะ ส่วนเม็ดเดียวเราของเราวันนี้นะคะหน่อยเม็ดเดียวของเราวันนี้คือ เฮ้ย โอ้ย เม็ดเดียวของเราวันนี้นะคะสี่สามเก้าตัดเล่นขอให้ปังค่ะ คิดถึงน้องบอล คิดถึงคืนนั้นของเราสองคนอุ๊ย ไปถึงนะ ชื่อเฟซใช่ไหมคะ อ่ะทุกคนค่ะเจ็ดร้อยคนจ๋าขออยากคุณอยากได้คนดูสักหนึ่งพันคนจะได้ไหม นะคะหนูอยากได้คนดูสักหนึ่งพันท่านจะได้ไหม เอา ถ่ายอีกแล้วหมู
อืม
ไม่เหลือ
ไม่รู้
ฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนค่ะพิมพ์ขึ้นมาค่ะเม็ดเดียวสี่สามเก้า เม็ดเดียวสี่สามเก้าค่ะคุณแม่